Audio Interface FOCUSRITE SAFFIRE หก USB มีร่องรอยการใช้งานเก่าเหมือนประสบการณ์เก็บ อี เอ็กซ์ พี มานาน เลเวลเยอะ ขายออกแล้ว มีคนใจดีมารับไป สองรู เอ็กซ์ แอล อาร์ รับสัญญาณ balance เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือเรียกอีกอย่างว่า Canon อืม ข้อมูลลึกต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าถูกไหม แต่ผมคาดว่าถูก balance มันจะมี balance กับ unbalance แต่ถ้าผิดขออภัยนะครับ อันนี้ gain gain ก็คือ gain ไมค์ที่หนึ่ง gain ไมค์ที่สอง นี่มิกเซอร์ ฟังเสียงจากคอมกับฟังเสียงจากอุปกรณ์ที่เราเสียบเข้าไป นี่มอนิเตอร์ มอนิเตอร์คือที่ต่อออกมาข้างหลัง และเป็นมอนิเตอร์ เสียงออกลำโพงออก เออ ใช่ ลำโพงอันนี้ออกหูฟัง phone มีปุ่มให้กด ปุ่มอะไรวะ นี่ไม่รู้ อันนี้ mono กับ P ลืมแล้วอ่ะ อันนี้ Instrument Pad ลดสัญญาณ เออ มีรอยร่องรอยการใช้งาน แต่ใช้ดี ต่อแจ็คตรงนี้ แล้วก็ เอาตรงนี้ ไล่เอา ที่ด้านหลัง มาดู serial number กัน นี่ serial number มี voice จาก Gling-Computer เสร็จแล้วเดี๋ยวจะแพ็คไปให้อย่างดีครับ ไว้นี่ก่อนนะ ไปในกล่องไซส์ D Dock พร้อมกับสายแจ็ค เอ้ย ไม่ใช่สายแจ็ค สายอะไร สาย ยู เอส บี ห่อเลย การ์ดซาวเราก็ขาย ไมค์เราก็มีขาย ใครสนใจไมค์ shotgun ก็มีติดกับกล้อง กล้องที่เป็น เขาเรียกอะไร กล้องที่มีหัวจ่ายออกมา ก็ต้องแปลงหัวเอานะ เป็นไมค์หัวเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ เหมือนกัน เขาเรียกไมค์ shotgun นะ ถ้าจำไม่ผิดกล้องก็ประมาณแบบ ดี เอส แอล อาร์ นี่เหรอ ประมาณนี้นะครับ สี่ศูนย์แปดศูนย์ วางอยู่บนเว็บไซต์ Gling ยังชื่อเว็บยังเป็น Gling Corporation อยู่ แต่ชื่อ YouTube ชื่ออะไร เพราะชื่อเว็บมันยังเปลี่ยนไม่ได้อะ ส่วนชื่ออื่นเป็น Gling Computer แล้วนะ เรียกชื่อผมถูกแน่นอนคราวนี้ นึกถึงคอม นึกถึง Gling Computer ส่วน เอ่อ พี่ที่ทักมาว่า โอ้ย คนทักมาหลายคนเลย ทักในช่องแชทก่อนว่าอะไรวะ นึกก่อน อ๋อ เปิด ส่วนมากจะมีอาการเนี้ย เปิดแล้ว อุ๊ย แต่คนนี้ติด คนนี้คือเปิดแล้วจอติดใช่ไหม แต่ว่าภาพมันเข้า Windows แล้วค้าง เหตุการณ์นี้มองว่ามาจาก Storage ครับ Clean Storage ทิ้ง ลง Windows ใหม่ อันนี้นะ ที่ที่มองนะ ส่วนอีกคนใช้ถึง Gen สิบสี่ เลย ใหม่กิ๊ก เปิดแล้วจอดำ อันนี้มองว่าเกี่ยวกับระบบทำความสะอาดครับ คราบ รูนคราบนี่มันไปขัดการอ่านของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แนะนำทำความสะอาดครับ ถ้าไม่ติดส่งมาผม test ให้ อืม แล้วก็เรื่อง แต่เรื่อง BIOS ก็ไม่น่านะ บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม มัน มันต้องรับ ไอ ห้า หนึ่งสี่ ได้ดิ ตามหลักอะ ใช่ป่ะ หรือมันไม่ได้ มันต้องใส่ BIOS ก่อนนะ นี่ก็ไม่รู้นะ ยังไม่เคย test Gen สิบสี่ ด้วยสิ สูงสุด test อยู่ Gen สิบสองเองอะ ค่อยๆไปไหนดูสิ หนายัง หนาแล้ว เดี๋ยวยัดยัดไป อะไรรู้ผมก็จะบอกจากประสบการณ์จริงนะครับ เอาประสบการณ์จริงแชร์เท่านั้น อะไรไม่รู้บอกไม่รู้อย่างเดียว เพราะว่าไม่รู้ ชอบแบบทำจริงๆก่อนน่ะ รู้คือรู้ทำจริงๆก่อน อย่างในเรื่อง Latest Shadow อ่ะ มีผลกับข้อมูลที่อยู่ใน เอส เอส ดี แน่นอน ข้อมูลไม่ดีแม่งหันหันข้างแล้วกระตุก สุขภาพ เอส เอส ดี ไม่ดี ข้อมูลข้างใน Windows ไม่ดี กระตุกแน่นอน อ่านแล้วกระตุก อันนี้ไม่ห่อนะ อันนี้มัดไปอย่างนี้ให้ เพราะว่ามันยืดหยุ่นอยู่แล้ว แต่ว่าจะกันกระแทกไปให้อีก เยอะๆ ว่าลองกับตัวมาแล้วไง ลง Windows ใหม่ เคลียร์ Storage ดีๆ ทุกๆอย่างมันเหมือนกับมัน smooth ขึ้นเลยนะ มันดีขึ้นนะ เออ ต้องคอยเฝ้าดูในข้อมูลเราเนี่ย มีอะไรที่วุ่นวายไหม ลงไม่ดี ทรัพยากรไม่สมบูรณ์เนี่ยเกี่ยวหมดอ่ะ เกี่ยวเยอะด้วย คอมแรงยังไงนะ ทรัพยากรไม่แข็งแรงนะ กระตุก บอกเลย แล้วผมไม่ใช้ฮาร์ดดิสก์แล้วนะ ผม เอส เอส ดี ล้วนๆนะ ฮาร์ดดิสก์นี่ไม่ ไม่ ไม่มี ไม่มีมานานแล้วด้วย ไม่ใช้เลย ฮาร์ดดิสก์ถ้าจะใช้จะใช้แค่ในกล้องวงจรปิด ยัดเข้าไป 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 แน่นๆนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่มารับน้องไปดูแลเนาะ น้องใช้งานดีอยู่ เยี่ยมเลยแหละ จริงๆผมก็ใช้อยู่แหละตัวเนี้ย ใช้ ใช้ โอ้ ใช้ดีเลย แต่คราวเนี้ยผมไปเจอคนวางยา Focusrite ก็เลย ไปโดน Focusrite เฉยเลย เอ๊ะ อันนี้ก็ Focusrite นี่หว่า
ไม่
ใช่ปะ
Scarlet Sapphire
Scarlett ไม่ใช่ Focusrite เหรอ
Focusrite เออ Sapphire
เออ Scarlett Focusrite ป่ะ ใช่ดิ
อันนั้นน่ะอันนู้นน่ะ Focusrite Scarlett อันเนี้ย Sapphire Focusrite
อ๋อเหรอ ผมไปโดน Gen สี่ไง ประเด็นปึ้ง แล้วผมก็อยากได้เพิ่มอีกแล้วอะ สนุกอะ แต่ทาง จี บี ไม่รู้นี่เขาเล่นแต่ Audience นะครับ
ของดี
Audience อย่างเดียวเลยครับ
ดีมาก
ถ้าจะให้เล่าประสบการณ์ก็ดี Focusrite Gen สี่ก็ดี แต่มันต้องบาง บางทีมันก็ต้องไปดูรูเสียบอะ ของผมมันชอบหลุด หลุดตืดดึงเองอะ แต่พอตอนหลังมาเปลี่ยน เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ เปลี่ยน เปลี่ยนมั่วๆ แม่งไม่หลุดแล้ว งงไม่แบ่งเลยอะไรวะ เป็นที่อะไรวะ หาคำตอบไม่ได้เลย เฮ้ย ร้องเพลงเฉยเลย นี่ แข็งแกร่งแน่นๆ วางไป ปั๊บ นี่ นี่เขียนว่าอะไรเนี่ย จุฬาเฮิร์ก โอ้ย แน่นเลย บอกเลยว่าถึกๆ ส่งไปทำเพลงเพราะๆเลยนะครับ มันใช้ในการทำเพลงหรือ ทำให้เสียง มันดีอะ smooth smooth ค่า ค่าหน่วงเวลาไม่มี เขาเรียกอะไรวะ latency อ่ะ เขาเรียกอะไร คือมีแล้วดีอ่ะ การ์ดซาวอ่ะ จบเลย ทุกวันนี้ขาดการ์ดซาวไม่ได้นะ ผมต่อให้ไม่จะทำเพลงไม่ทำเพลงก็ต้องมีการ์ดซาว มันสะดวกสบายอ่ะ แจ่มเลย เสร็จแล้วครับ เอาแล้วนี่หยิบมาทำไมเนี่ยเนี่ย ฝาก Gling-Computer ด้วยนะครับ on YouTube ใครอยากแพ้ .a ด้วยกันก็ทักมา ถ้าชนะได้ก็คือคุณแบก อืม ทักมา อยากปรึกษาเรื่องคอมก็ทักมา อยากฟังเพลงก็ทักมา แต่งเพลงก็ทักมา อะไรก็ทักมา ปรึกษาเรื่องความรักให้ทักน้องเอิร์ธ ปรึกษาเรื่อง .a ทัก จี บี ใบใบนี้ยังอยู่เลย เคมขอคืนฝาหลังไม่ได้ฝาหลังเนี่ย อ่ะ เสร็จแล้ว จบ ดีใจมากที่ได้แพ็คของให้ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ